สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะพี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ 20 มีนาคม 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปกันก่อนนะค่อยดูแนวทางของตัวใหม่นะคะ ซึ่งวันที่ 19 นะคะแอดก็ให้เด่นไปที่ 2 3 9 นะคะ วิ่งรูดที่ 9 เนาะในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจออก 8 1 3 ล่าง 07 นะคะ เด่นที่ 3 แอดมานะคะ ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางก็จะได้ในตัวกลับนะคะสำหรับเด่น 3 นะคะ ในรอบพิเศษ 5 9 8 นะคะ เด่นที่ 9 มาวิ่งรูดที่ 9 มานะคะ 98 มาตรงๆตัวไปเน้นที่ 99 พี่น้องมา 98 นะคะ ล่าง 21 นะคะ เด่นที่ 2 แอดมาในรอบพิเศษนะคะ พิเศษล่างเนาะ พิเศษนี้มาบนมาล่างเลยนะคะ ส่วนในรอบปกตินะคะ 636 ล่าง 73 เด่นที่ 3 มา 3 มาบนมาล่างเลยนะคะ ตัวเน้นๆเลยนะคะในกลุ่ม แล้วก็ในรอบ VIP นะคะ 870 ล่าง 27 นะคะ บนเด่นหลุดล่างเด่น 2 มานะคะ วันนี้รูดที่ 9 มาแค่ในรอบพิเศษคู่เดียวนะคะ พี่ๆจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะมาไม่เต็มที่นะคะ สูตรการคำนวณเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อ นะคะของวันที่ 20 นะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับพี่ๆ FC ที่มารับชมใหม่แอดก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแอดลง2สูตรก็คือสูตรเม็ดเดียว แล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ แปลเด้อพี่น้องจ๋าตัวหนังสือก็ เด่นนะคะ วิ่งรูด ลาวพัฒนาแอดไม่ได้ลงให้เด้อพรุ่งนี้ไม่ได้ลงให้นะคะแอดลงแค่ฮานอยให้เนาะ งานเยอะนะคะพี่ๆจ๋าไม่ไหวนะคะ วันนี้ก็ขอพักนะคะ ลงแค่ฮานอยให้นะคะ แต่ถ้าใครสนใจก็ในกลุ่มได้เลยเนาะสำหรับลาวพัฒนาแนวทางเลขธูปแล้วก็สายหุ้นนะคะ สายหุ้นสายวิ่งสายรูดเนาะID Line แอดตามนี้นะคะ เพิ่มเพื่อนแล้วก็ส่งสติกเกอร์มาเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มนะคะพี่ๆจ๋า แบ่งปันเท่าที่ไหวเนาะวันไหนถ้าแอดไหวแอดก็แบ่งปันทั้ง นอยทั้งลาวนะคะสำหรับรัฐบาลไทยนะคะแอดลงให้ในกลุ่มแล้วนะคะพี่ๆจ๋าลงให้ในกลุ่มแล้วเนาะ ของงวดวันที่1เมษายน2567นะคะ ปัง2งวดติดนะคะเพราะว่าแอดก็ไม่ค่อยได้ลงไม่ได้ลงหน้าช่องเลยก็ว่าได้แต่ว่าในกลุ่มมาเกือบทุกงวดเลยนะคะเดี๋ยวแอดให้ดูย้อนนิดนึงนะคะ อันนี้ของวันที่1เนาะวันที่1ก็เน้นไปที่30มา03นะคะ อันนี้สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะรัฐบาลไทยเน้น9262มาทั้งบนทั้งล่างทั้ง62ทั้ง87นะคะ นะคะตัวที่แอดทำกรอบสี่เหลี่ยมไว้นี่ก็คือวันที่ลงให้ลงตั้งแต่วันที่8เนาะรอบนี้ส่วนวันที่1เมษายนนี้ ลงให้แล้วนะคะในกลุ่มถ้าใครสนใจก็ ในกลุ่มได้เลยนะคะ มาตามต่อกัน <coughs> ตามต่อกันที่ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นในวันนี้นะคะแอดให้เด่นที่0 2แล้วก็5นะคะ แต่ว่าแอดจะวิ่งรูดที่0นะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่0นะคะใครไม่ชอบ0ก็นำ2กับ5ไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเรามารูดที่0กันก่อนเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 07 08แล้วก็09นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นสำหรับวิ่งรูดที่0นะคะตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่01 02 05 07 08แล้วก็09นะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันค่อยตามแอดนะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ